สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักของยี่ห้อ Komatsu นะครับอ่าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นรุ่น ดับเบิลยู เอ สามร้อยแปดสิบ รุ่น เจ็ด นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะอ่าตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่น เจ็ด แล้วนะครับรุ่น เจ็ด เนี่ยก็จะใหม่ขึ้นมาจากรุ่น หก แล้วนะครับแน่นอนรูปทรงโฉมของเขาเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากรุ่น หก ทั่วไปนะครับมาเป็นรูปทรงโฉมใหม่แบบนี้แล้วนะครับอ่ารุ่น เจ็ด เนี่ยนะเขาจะมีความเอ่อมีการเล่นความโค้งความงนนะฮะทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติดู modern แล้วก็ดูหล่อมากขึ้นนั่นเองนะครับเนี่ยนะอ่าสามแปดศูนย์ รุ่น เจ็ด นะครับแล้วก็ในส่วนของขนาดบุ้งกีตัวนี้เนี่ยเป็นรหัส สามแปดศูนย์ นะครับ สามแปดศูนย์ แบบนี้เนี่ยนะครับขนาดที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นบุ้งกีขนาด สาม คิวครึ่งนะครับแบบนี้นะครับอ่านี่นะสภาพบุ้งกีเนี่ยก็มาเนื้อเต็มนะครับไม่ได้มีรอยทะลุหรือว่ารอยฉีกขาดตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกีนะครับนี่นะฮะ สวยนะครับคันนี้นะครับต่อมาในส่วนของขนาดยางนะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้ยางเป็นยางเบอร์ ยี่สิบสามจุดห้า ยี่สิบห้า นะครับซึ่งจะเป็นเบอร์ยางมาตรฐานของรถตักไซส์สามคิวครึ่งแบบนี้เลยนะครับ นี่นะสภาพรอบคันสวยนะตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับตัวนี้ในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะครับเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะฮะตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องยนต์ฝั่งหัวฉีดใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์เนี่ยบอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะครับตามสไตล์รุ่นเจ็ดตัวใหม่แบบนี้นะครับนี่นะฮะอ่าแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขาเนี่ยตัวนี้นะครับจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ Komatsu หก ดี หนึ่งร้อยเจ็ด นั่นเองนะครับอ่าเป็น Komatsu หก ดี หนึ่งร้อยเจ็ด นะนี่นะฮะ สวยนะครับแล้วก็รุ่นใหม่แบบนี้เนี่ยก็จะมีกล้องหลังตัวนี้มาให้เรียบร้อยเลยนะครับเพิ่มความปลอดภัยที่หน้างานเราไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูฝั่งเทอร์โบกันบ้างนะครับ ปึ๊บ นะฮะ รอนะครับ นี่นะครับ หล่อมากๆนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแล้วก็เงียบดีมากๆนะครับตามสายรถตักรุ่นใหม่นะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูสภาพเกียร์กันนิดนึงนะครับตัวนี้นะฮะระบบเกียร์ที่เขาใช้งานอยู่จะเป็นเกียร์ torque ธรรมดานะครับแต่ว่าเขาจะมีฟังก์ชันเกียร์ automatic มาให้เราได้ใช้ด้วยนะครับแต่ว่าเจ้าฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ด้านบนตัวเก๋งนะครับเดี๋ยวพาขึ้นไปดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูสภาพเกียร์กันก่อนนะฮะ นะครับสภาพเกียร์ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มาแห้งสวยมากๆด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปต่อกันในสภาพที่หน้าบนขับนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปลองขับ test ดูกำลังของเขากันนะครับไปถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะฮะของเจ้าตัวรถตัก ดับเบิลยู เอ สามร้อยแปดสิบ รุ่น เจ็ด คันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะ นี่นะฮะพอนั่งแล้ว feeling ของเขาก็จะประมาณนี้นะครับนี่ในส่วนของ control ตัวนี้ก็จะเป็น control คู่แบบนี้นะครับขึ้นลงหนึ่งตัวแล้วก็ซ้ายขวาหนึ่งตัวนะครับในส่วนของหน้าจอด้านหลังก็ชัดแจ๋วแบบนี้เลยนะครับกล้องหลังนะฮะนี่นะครับคนเดินผ่านก็เห็นเลยชัดๆเลยนะครับนี่นะฮะอ่าแล้วก็ในส่วนของเกียร์ manual auto นะครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะฮะฟังก์ชันของเขาเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับอ่าถ้าลูบมือเนี่ยก็จะเป็นโหมดในส่วนของโหมดเกียร์ manual นะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์ออโต้เนี่ยก็จะมีสองระดับนะมี auto low แล้วก็ auto high นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็สามารถเลือกปรับได้นะฮะแล้วแต่ความถนัดของคนขับหน้างานได้เลยนะครับนี่นะแล้วก็ในส่วนของเกียร์เนี่ยตัวนี้ก็จะมีมาให้สี่เกียร์นะครับเดินหน้าสี่เกียร์นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ถอยหลังสี่เกียร์นะโอเคเดี๋ยวมาลองขับ test กันนะครับเดี๋ยวผมเริ่มจากกำลังแขนก่อนเลยนะฮะเดี๋ยวลองกดตัว test ให้ดูก่อนนะครับ นะ อ่า นี่นะครับ ปั๊มเนี่ยก็นิ่มดีมากๆเลยนะครับแรงดีมากๆนะจังหวะการยกคงยกแขนเนี่ยก็บอกได้เลยว่าทำได้ไวตามสไตล์รุ่นใหม่อยู่แล้วนะครับนี่นะ นิ่มนะครับ control นิ่มมากนะใช้นิ้วเขี่ยก็ไปแล้วนะครับอ่าเนี่ยก็จะเป็นข้อดีของรุ่นใหม่นะฮะทำงานไวแล้วก็นิ่มนะครับโอเคเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันบ้างนะครับเบรกมือไฟฟ้านะฮะแล้วก็ไปได้เลยนะครับ นี่ฮะนี่จะเป็นเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์สองนะครับ พื้นที่ไม่พอนะครับเดี๋ยวผมลองทีละสองเกียร์แล้วกันนะครับเนี่ยรถหน้าร้านมันเยอะนะครับอ่าเดี๋ยวลองเกียร์หนึ่งอีกทีหนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์สองนะครับ เกียร์สามนะครับ แล้วก็เกียร์สี่นะครับ อ่าก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะเดี๋ยวลองเกียร์สามเดินหน้ากันบ้างนะครับ อ่าเกียร์สามนะครับแล้วก็เกียร์สี่นะปื๊ดอ่าแรงนะนี่ตามไม่เบรกนี่พุ่งชนรถบดไปแล้วนะครับ <laughs> เกียร์แรงมากนะครับแล้วก็ใช้งานได้ครบทั้งสี่เกียร์ด้วยนะครับเนี่ยนะพวงมาลัยจังหวะการบิดพวงมาลัยเนี่ยก็นิ่มดีมากๆเลยนะครับเบามือดีมากๆนะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพภายในนะครับที่หน้าด้านบนขับของเจ้าตัวรถตัก ดับเบิลยู เอ สามร้อยแปดสิบ รุ่น เจ็ด คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU ดับเบิลยู เอ สามร้อยแปดสิบ รุ่น เจ็ด คันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขานะฮะพร้อมกับวิดีโอตอนขับตลอดใช้งานนะครับที่หน้าร้านกว้างๆตรงนู้นนะครับตรงที่กับรถบด test อยู่เนี่ยนะส่งให้กับลูกค้าได้ได้ชมกันทางไลน์ทีนึงด้วยนะครับโอ้โหลมแรงนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับอ่าโอเคนะฮะแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาพร้อมใช้นะฮะเครื่องปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นและก็ครบดีมากๆนะครับอ่าถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะฮะกับประตูรถตัก KOMATSU ดับเบิลยู เอ สามร้อยแปดสิบ รุ่น เจ็ด คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ